ชาวศิวิไลบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พึ่งพาอาศัยศรัทธาเลื่อมใสเคารพบูชา อยู่ในตำแหน่งศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัย อโหสิกรรม เป็นเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เป็นความรัก บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริง ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นศูนย์กลางดึงดูดบ่อเกิด ปรับปรุงพัฒนา บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เรียนรู้ จากธรรมทุกธรรม จากทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เพื่อดึงดูดบ่อเกิด ให้ธรรมทั้งหมด เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ธาตุทั้งหมด เกิดเป็นธาตุ ที่เป็นไปตาม ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อเป็นที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เกิดเป็นนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เป็นดวงกลมเป็นทรงกลม ถูกศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูด บ่อเกิด เข้าสู่ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมกิเลสซึ่งเป็นความหมายของธรรมที่ไม่ใช่ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ประชุมรวม ธรรมหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมกิเลส ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ของธรรมที่ไม่ใช่ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ของธรรมกิเลสของธรรมที่ไม่ใช่ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นศูนย์กลาง ของนิพพานธรรมกิเลสนิพพานธรรม ที่ไม่ใช่บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นศูนย์กลาง อู่มหาสมุทร ของธรรมกิเลส ของธรรมที่ไม่ใช่บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมกิเลส เรียนรู้ปรับปรุงพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดจากธรรมทุกธรรม เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรมของธรรมกิเลส ธรรมทุกธรรมเป็นเครื่องจักรละเอียด เป็นพลังงานละเอียด ละเอียดกว่าธาตุ ธาตุ เกิดขึ้นจาก ธรรมทุกธรรม ที่ดึงดูดบ่อเกิดซึ่งกันและกัน เกิดเป็นธรรม ที่ ดึงดูดบอกเกิด ให้ธรรม ทั้งหมด เกิดเป็นธรรมของตนเอง ธรรมทุกธรรมดึงดูดบอกเกิดซึ่งกันและกัน เกิดเป็นธาตุ ธาตุดินน้ำไฟลมอากาศธาตุ วิญญาณธาตุ ธาตุทุกธาตุ มีธรรมทั้งหมด สถิตอยู่ ธาตุทุกธาตุ เกิดขึ้น เพื่อ เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานสถานที่ เป็นพื้นที่ให้ธรรม เดินทางไหลเวียน ไปตามการกำกับ บังคับควบคุมของธรรม ธรรมกิเลส เป็นธรรมไม่รัก ไม่เมตตาไม่เอื้ออาทร ไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม ไม่เมตตาไม่กรุณาไม่มุทิตาไม่อุเบกขา เป็นความรัก เพื่อการรวบรวมรักษากิเลส ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นธรรมรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เป็นเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เป็นความรัก เพื่อรวบรวม รักษา บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ทำให้ยิ้มแย้มแจ่มใสปิติเบิกบานกว้างขวาง ไม่อึดอัดไม่คับแคบ เป็นพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นพ่อแม่ผู้สร้าง ผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองตัวตาดูแล นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้รวบรวมรักษา บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งได้จากวัตถุดิบเริ่มต้น ที่เป็นธรรมทุกธรรมจากทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ให้ทุกธรรมจากทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ถูกดึงดูดบอกเกิดด้วยบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ธาตุทุกธาตุ เกิดเป็นธาตุ มีชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นไปตาม ธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เป็นนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำกิเลส ที่รุกเข้ามาในนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหา ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิดให้ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็นธรรมกิเลส ดึงดูดบอกเกิดให้ธาตุเกิดเป็นธาตุ ที่มีชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นไปตามธรรมกิเลส ทำให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่มีธรรมกิเลสไหลเวียน อยู่ในร่างกายของท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ มีชีวิตเป็นยังอยู่ ไปตาม ธรรม กิเลส ธรรมกิเลสสร้างเป็นโครงสร้างกทมขอ ที่ทำให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ เสื่อมสลาย ไม่ให้อยู่ ในกำลังอำนาจของธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมกิเลส ที่สร้างโครงสร้างกทมขอ ทำให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ เป็นพื้นที่ของธรรมกิเลส เป็นอบายภูมิ มีชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นวัฏฏะสงสาร ที่กิเลสบังคับหลอกลวง ให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ มีความรัก เพื่อรวบรวมรักษากิเลส เพื่อรวบรวมรักษาแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส รัก หวงแหนยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวางกิเลส ศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัยเคารพบูชากิเลส ศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัย เคารพบูชา ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่อยู่ในแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสกทมขอ ที่ร่างกายของท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ เป็นคนสัตว์สิ่งของเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ เป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่มีกิเลส อยู่ในร่างกายของท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ กิเลสบังคับหลอกลวง ให้มีความรัก เพื่อรวบรวมรักษากิเลส ให้อยู่ในร่างกาย ของท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ให้อยู่ในร่างกายคนสัตว์สิ่งของในซากคนสัตว์สิ่งของ ในอาหาร ทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ กิเลสเข้าแทนพื้นที่ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่อยู่ในร่างกาย ของท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศนี้ ทำให้ขาดแคลนบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้เกิด แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสกทม ขอ ที่ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ กิเลสบังคับหลอกลวงให้หลับไหล สร้างให้เป็นไสยศาสตร์ไสยเวท เป็นคุณไสยเป็นเดรัจฉานวิชา เป็นบูชายัญคนสัตว์สิ่งของ เป็นมิจฉาอาชีพห้าลักษณะ ที่เป็นอาชีพค้าอาวุธ ค้า มนุษย์ค้าสัตว์ค้าสิ่งเสพติดให้โทษ ค้ายาพิษ ชีวิตเป็นยังอยู่ทุกระทมสมสารกิเลสสร้างเป็นเหตุการณ์เรื่องราวสถานการณ์ บิดเบือนหลอกลวง ปิดบัง หน่วงเหนี่ยว ไม่ให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้พึ่งพาอาศัยบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้พึ่งพาอาศัยยึดมั่นถือมั่นไม่ปล่อยวางกิเลส กิเลสสร้าง ให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ไม่เป็นทานไม่เป็นศีลไม่เป็นสมาธิ ไม่เป็นศีลห้า มีความรัก เพื่อรวบรวมรักษากิเลสรวบรวมรักษาแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยเคารพบูชา ท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่กิเลสสร้างเลี้ยงรักษา ไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิไม่มีศีลห้า กิเลสสร้าง เลี้ยงรักษาให้เกิดแก่เจ็บ ตาย เกิดเป็นซาก คนสัตว์สิ่งของ ให้รวบรวมซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็นอาหาร ทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงาน ทั้งละเอียด ทั้งหยาบ เป็นไปตามแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสกทมขอ ที่ทำให้เกิด เป็นภัยจากธรรมกิเลสภัยธรรมชาติของกิเลส เป็นภัยพิบัติ เป็นสงครามทำลายล้าง เป็นวิกฤตอุปสรรคปัญหา ในทุกรายละเอียด รายละเอียดที่คนสัตว์สิ่งของ บูชายันคนสัตว์สิ่งของ คนสัตว์สิ่งของที่ถูกบูชายัน เป็นแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ให้ดำเนินไปตาม รายละเอียด ที่ผู้บูชายันคนสัตว์สิ่งของ ได้กระทำกับคนสัตว์สิ่งของที่ถูกบูชายัน ที่เป็นรายละเอียด ที่ ผู้บูชายัน คนสัตว์สิ่งของ ถูกบังคับ ให้ อยู่ในแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ให้เป็นศัตรูกับตัวเอง เป็นศัตรูซึ่งกันและกัน อาฆาตมาตร้ายเบียดเบียนจองเวรกับตัวเองกับซึ่งกันและกัน เป็นคู่กรรมคู่เวรเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้ หลับไหล ไม่รู้เห็นธรรมทั้งหมดไม่รู้เห็นแผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมด กิเลสสร้างเลี้ยงรักษา ให้อยู่ใน ภัยจากธรรมกิเลส ภัยธรรมชาติของกิเลส ภัยสงคราม ขาดแคลนทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เป็นแผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสปิดบังไม่ให้รู้ ว่าวิกฤตอุปสรรคปัญหาในทุกรายละเอียด เกิดจากการขาดแคลนบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสบังคับหลอกลวงว่าวิกฤตอุปสรรคปัญหา ในทุกรายละเอียด เกิดจากการขาดแคลนกิเลส กิเลสบังคับหลอกลวงให้รวบรวมรักษากิเลส รวบรวมรักษาซากคนสัตว์สิ่งของ เพื่อแก้ไขวิกฤตอุปสรรคปัญหาในทุกรายละเอียด ทำให้กิเลส ตั้งแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสกทมขอ กว้างขวางหนาแน่นยิ่งขึ้น ทำให้บูชายันคนสัตว์สิ่งของ ให้ประกอบมิจฉาอาชีพห้าลักษณะ ที่ค้าอาวุธค้ามนุษย์ค้าสัตว์ค้าสิ่งเสพติดให้โทษค้ายาพิษ เพื่อรวบรวมรักษาซากคนสัตว์สิ่งของ นำมาเป็นทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ กิเลสสร้างให้เป็นอบายภูมิให้เป็นวัฏฏะสงสาร บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้เรียนรู้ได้ปรับปรุงพัฒนาทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ รวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนบัญชกาจารย์ขนนกยูง นำให้เรา รวบรวมรักษา BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรรวบรวมรักษาธาตุ ที่อยู่ในแผนผังสำเร็จเวลา BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร